เหลิมเอ้ยกำลังทำอะไรอยู่
โอ้ย ควันขโมงโฉงเฉงเลยเนาะเว้ย ก่อไฟอะไรคักแน่แท้
โอ้ยกำลังหุงข้าวหุงน้ำข้าวกล้องหุงข้าวหุงน้ำเด้ฟืนเยอะ หุงข้าวอะไรล่ะนั่นป้าใช่ตั้งสองเตาอีกเตาหนึ่งทำอะไรเนี่ยนะป้าตั้งกระทงกระทะเรียบร้อยเลยเนาะข้าวกล้องนี่ข้าวหอมมะลิบ้านเรานี่แหละเอาไปสีมันก็เป็นข้าวกล้องให้สามสีโอ้ยก็กำลังจะทอดแคบเจ๊นี่แหละใส่แป้งมีเครื่องทำเอากระเพาะปลาเจ๊นี่นะดูสูตรได้เลยในช่อง YouTube อ่ะนะเดี๋ยวกินข้าวนำกันเด้อวันนี้อย่าเพิ่งไปไหนเด้อกระเพาะปลาเจ๊แซ่บๆป๊าดคือดีแท้วันนี้ได้กินกระเพาะปลาเจ๊เขาบอกว่าสูตรเจ้าน่ะแซ่บแซ่บอุ้ยข่อยเลยอยากได้กินเป็นบุญตาข่อยเด้ออุ้ยโอเคโอเคให้ฉันช่วยทำอะไรเด้อนี่มะงั้นก็หั่นหัวไชเท้าเด้อหัวไชเท้าได้แล้วก็หั่นเห็ดดาเดี๋ยวจะทอดแคบก่อนเดี๋ยวน้ำมันร้อนแล้วจะมาที่ใหม่เคเคโอ้ยเจ้าเอาเห็ดไอออริจิทำนี่เห็ดนางรมหลวงทำนี่เขาบอกมันเหม็นสาบเลยมันบ่แซ่บแม่มันเหม็นขิวทำยังไงให้มันถึงจะแซ่บเจ้าเอ้ยคิดหลับแซ่บจะตายนี่ถ้าเป็นดอกเล็กๆเจ้าก็ฉีกเอาเลยไม่ต้องหั่นใส่ลงไปในกระทะเลยไฟร้อนๆใส่ไปนี่เลยเจียวให้มันเหลืองให้มันเหลืองหอมลองไม่มีขิวการันตีข่อยมีเรื่องจะปรึกษาเจ้าข่อยเครียดเรื่องทำครัวนี่แหละโอ้ยน้ำเดือดๆข่อยใส่หัวไชเท้าเด้อมันถึงน้ำถึงจะไม่ข้าวเจ้าจะเครียดทำไมเวลาทำครัวน่ะชิมแค่คนเดียวพอเจ้าเป็นคนทำเจ้าก็ชิมแค่คนเดียวถ้าเจ้าไม่งั้นเจ้าให้ลูกมือชิมแค่คนนึงอย่าชิมหลายคนชิมหลายคนก็มากเรื่องหลายรสชาติดิคนเขาฉันเป็น100 200 300คน100คนก็100รสชาติเจ้าจะตามใจทุกคนเป็นไปไม่ได้นี่มันคืองานส่วนรวมถ้าเขาอยากจะกินรสชาติเหมือนของเขาเขาก็ต้องกลับไปทำกินกับบ้านเขาเองมาเพียนทำกันอย่างนี้เด้ยิ่งคนเก่าๆยิ่งเรื่องมากใช่ไหมล่ะ
เออเจ้าก็ว่าคือข่อยเลยว่ะคนเก่าๆนี่จักเป็นอะไรเด้อคนใหม่ๆเขายังไม่เห็นเป็นอะไรเลยเนาะเจ้าว่าไหม
แกเอ้ยแกว่าข่อยก็เครียดคือกันนั่นแหละเหมือนกับเจ้านั่นแหละบางคนเห็นไหมผงซุปไม่กินหวานหวานหน่อยได้ไหมบางคนก็บอกว่าจืดเกินไปบางคนก็บอกว่าเปรี้ยวแล้วเราจะเอายังไงล่ะเห็นไหมล่ะมันหลายคนกับหลายนั่นจริงๆแล้วนะอุ้ยมันเป็นส่วนรวมกินยังไงกินไปก่อนเข้าใจคนกรณีที่เขาป่วยเนาะถ้าเขาป่วยจริงๆเขากินไม่ได้จริงๆอันนี้ก็เราก็ได้ไงบางทีทำ200-300คนแล้วจะต้องมาตามใจโอ้ยไม่ทานผงซุปโอ้ยตักให้แบ่งให้หน่อยแบ่งให้ยังไงของหวานคือกันหวานเกินไปนะไม่เอาหวานไม่ชอบหวานถ้ามันแข็งไปนี่จืดจังเลยแต่ช่องนี่จืดจังเลยใส่น้ำแข็งไปจืดจ่อยยิงก็ตัวเจ็กอีกเว้ยเราต้องเอาส่วนรวมต้องเอาหวานนี่ก่อนใส่น้ำแข็งไปมันก็พอดีใช่ไหมมันกระเพาะปลาเจ๊ไม่ชอบแป้งข้นๆเลยอย่างงู้นอย่างนี้โอ้ยเจ้าเอ้ยเจ้าก็กินแบบเป็นน้ำหน้าไม่ต้องใส่แป้งดอกแต่อย่างนั้นเราตามใจทุกคนเป็นไปไม่ได้เราก็จะว่ายังไงคนเป็นพ่อครัวแม่ครัวเดี๋ยวมันก็นั่นเด้เราเป็นพ่อครัวแม่ครัวนะจะเอาคนมาช่วยงานในครัวนะจำไว้เลยนะต้องเอาคนที่ผ่าน3วันก่อนรู้ช่วยงานฟังธรรมะเยอะๆก่อนค่อยมาจะเอาคนใหม่ๆยังไม่ผ่าน3วันเลยเพิ่งจบ3วันใหม่ๆมาเข้าครัวอย่าจะเป็นการสอบเขาออกจากห้องพระเพราะว่าโอ้อย่างว่าเนาะนานาจิตตังโอ้ยขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณ
ทำใจใช่ความมีเมตตาเนาะทั้ง
กระเพาะปลาเจ้าเสร็จหรือยังหิวแล้วมัวแต่เมามอยกันเนาะโอ้ยไหนๆมาดูดูกระเพาะปลาเจ้าน่ากินแท้โอ้ยแซ่บๆเด้กระเพาะปลาน้ำแดงเดี๋ยวนี้โอ้ยผักชีมาโรยสักหน่อยแซ่บๆเดี๋ยวนี้เดี๋ยวดูแซ่บโอ้ยกินก่อนเด้อวันนี้ฝากท้องน้ำเด้อ